สวัสดีครับ วันนี้ มา ดูการเขียนแบบ เขียนแบบจะทำหัวหัวตรงปลอกหน้าอกตรงหน้าอกพญานาคนะตรงที่ใส่ลูกแก้วตรงนี้ลูกแก้วแปด แปดเซน แล้วก็ เนี่ยเราก็จะเขียนแบบใส่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก่อนใช้ดินสอเขียนไม่ผิดอ่ามันผิดเราก็ลบได้นะครับ แล้วก็ ลายเราก็หามาดูดูจากที่คนเขาเก่งๆอ่ะช่างมืออาชีพเขาเก่งๆครูบาอาจารย์เราแล้วก็ มาดูว่าเราก็วาดไปจนแบบว่าเราพอใจว่าเออฉันวาดออกมาอย่างเงี้ยฉันจะทำได้แกะได้แล้วก็ค่อยนั้น แล้วเราก็ค่อยมาเดินเส้นให้มันเป็น ปากกาเมจิแบบเนี้ย แล้วเราวาดแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้แผ่นพลาสติกใสลอกลายแล้วก็เอามาทำข้างนี้ มันจะได้เท่ากันแล้วก็เหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่เก่ง เราก็เพิ่งฝึกหัดทำมันก็ต้องหาอะไรที่ ทดแรงเราได้นะครับ อ่ะเดี๋ยว เรามาดูตอน ลอกลายเสร็จแล้วแล้วก็ มาทำข้างนี้ว่าเราจะทำยังไงต้องใช้กระดาษก๊อปปี้ช่วย เพราะว่าเรา เพิ่งหัดทำนะครับ นี่นะครับพอเราได้แบบ อ่าดินสอวาดจนแบบเราพอใจละ เที่ยวลบเที่ยวเขียนเที่ยวอะไรอยู่เนี่ย เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแต่ดีที่กระดาษไม่ขาด เราได้แบบแล้วเราก็ใช้ปากกาเมจิก เดินเส้นให้มัน ใหญ่ขึ้นและก็เข้มขึ้นเวลาโดนน้ำโดนอะไรมันจะได้ไม่ลบ เราจะใช้ตัวเนี้ยเป็นทั้ง บล็อกแล้วก็ทั้งแบบเลย ก็นั่นแหละ แล้วก็ใช้ปากกาเมจิกเขียนอย่างเงี้ย เดินเส้นให้มันหมด ตรงนี้เราตัด แล้วเราก็ใช้แผ่นพลาสติกใสมาวางทับ แล้วก็ยึด แผ่นอ่า ยึดแผ่นพลาสติกใสตัวเนี้ยให้ให้ให้มัน ไม่ให้มันขยับได้มันแน่นแล้วก็ใช้ แล้วก็ลอกลายทีนี้เนี่ยลอกลาย ตัวนี้คือลอกไปแล้วแล้วก็ถ่ายมาถ่ายดูทีแล้วก็ลอกลายออกมา นี่ นะ เราก็ลอกลายออกมา ลอกลายครึ่งเดียวนะครับ เราก็ลอกลายออกมา แล้วเราก็จะกลับกลับมากลับมาทำฝั่งนี้ เพื่อมันจะได้เหมือนกันทั้งสองข้างโดยใช้ข้างนี้เราจะวางกระดาษก๊อปปี้แล้วก็ค่อยวางแผ่นพลาสติกใสที่เราลอกลายมาเนี่ย ทำมันก็จะได้เหมือนกันทั้งสองข้าง นะครับ และพอเรา พอเราลอกลอกลายใส่แผ่นพลาสติกใสตัวนี้เสร็จเราก็แกะเทปใสออก ที่ติดยึดไว้ แล้วก็ เอาแผ่นอันนี้ออก เราก็จะได้ลายที่ เหมือนกัน มา ข้างหนึ่ง นะ นี่แล้วเราก็ แล้วเราก็กลับ นะ เราก็กลับ เอ นี่ เราก็กลับ แล้วก็มาจัด จัดให้มันเข้าที่ เข้าเส้นเข้าอะไร นี่ แล้วก็ วางกระดาษอ่ายึดยึด ใช้เทปใสยึดให้มัน ไม่ขยับ แล้วก็เอากระดาษก๊อปปี้รองเข้าไปเพื่อจะลอกลายลงไปข้างล่างแล้วมาดูกันต่อไป <coughs> พอเรายึดเสร็จ ยึดอ่าที่เทปใสอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็จะ ไม่ขยับละ ทีนี้ฝั่งนี้มันมันมัน มันมีลายตรงแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดละ ฝั่งเนี้ยมันยังไม่มีตรงพลาสติกยังไม่มี แต่ฝั่งเนี้ย ตรงพลาสติกมันมีละแต่ตรงฟิวเจอร์บอร์ดยังไม่มี เราก็ ใช้ตัวช่วยฮะ ทำคนเดียวยากหน่อยนะ ประมาณนี้ นี่แล้วก็ใช้แผ่นก๊อปปี้เข้าไป ลองแล้วก็เขียนตามนี้นะฮะอันนี้สำหรับคนหัดทำนะไม่ใช่ว่า ถ้าพวกที่แบบว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์เป็นช่างแล้วแล้วก็ก็ผ่านไปก่อนก็ผ่านไปได้เพราะ ท่านคงเก่งกว่านี้เยอะนะแต่นี่เรามาทำให้ดูกันเล่นๆสนุกๆนะครับแล้วเราก็ใช้ ดินสอ แต่ไม่ต้องให้มี ไม่ ใช้ดินสอ ใช้ดินสอทู่ๆหน่อยก็ได้หรือใช้ จะใช้ปากกาก็ได้ แต่เนี่ยเรามี ผมพอดีผมมีปากกาที่ หมดหมึกแล้วพอดี ตัวนี้ พอดีเลย ช้ำอ่าเขียนรอย นะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนเขียนเสร็จว่าจะเป็นยังไง อันนี้ <coughs> นะครับพอเราเขียน เขียนตามรอยพวกเนี้ย แล้วก็เขียนไปอย่างเงี้ย พอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยตามไปหมดแล้วตั้งแต่นี่ เขียนจนหมดแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นสีดำอยู่ในเนี่ยอยู่ข้างบนแผ่นพลาสติกแล้วก็ มาขยับแผ่นนี้ออก นะครับ แล้วเราก็มา ดูว่ามันนั่นไหมนี่ฮะก็จะประมาณนี้ ทีนี้มันยังไม่เสร็จเพราะว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันมี ตรงนี้มันมีละแต่ตรงแผ่นพลาสติกยังไม่มีเราก็ต้องลอกแผ่น ลอกจากแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขึ้นมาใส่แผ่นพลาสติกเพราะว่าตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญกว่า คือจะเป็นตัวที่จะทำลายให้เรา ในอ่า ตอนที่เทปูนนะตัวแผ่นพลาสติกนี่จะสำคัญ ตัวแผ่นตัวนี้แค่รองปูนเฉยๆ นะครับเดี๋ยวเรามาทำลายตัวนี้เสร็จแล้วค่อยมาดูต่อว่าลายจะออกมาสวยแค่ไหนนะ พอเราทำเสร็จหมดทั้งสองฝั่งแล้วก็ มาเปิดดูว่า อ่าฝั่งนี้คือลอกลายจาก กระดาษก๊อปปี้เนาะ ฝั่งนี้คือลอกขึ้นมาใส่ แผ่นพลาสติก เอาตรงไหนอีกตรงนี้ มาดู วัด นี่นะครับตัวนี้ก็ตัวที่เราทำเสร็จ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราใช้ กระดาษ ก๊อปปี้นะลอกลายออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ จะเหมือนกันมากเพราะว่านั่นแต่แผ่นที่เราทำเสร็จแล้วคือแผ่นนี้ แผ่นนี้ก็ก็เสร็จก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาไว้ทำลายตอน เอาไว้กด กดลายตอนอ่าตอนเวลาปูนมันนิ่มนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ก็เก็บได้ ทีนี้เราก็มาเติมหมึกอ่าเติมปากกาเมจิกนะฮะ ใส่ตรงนี้ ให้มันเหมือนกันกับข้างนี้เพื่อเอาไว้ เอาไว้ทำแผ่นรองปูนแล้วก็ไว้วางทับปูนเพื่อกรีดออกให้มันได้ทรง ที่จริงตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทำลายขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าแผ่นนี้เราได้มาแล้วลาย คือตัวสำคัญอยู่นี่แผ่นนี้เราเราเรากรีดอ่าเราเขียนแค่รอบนอกก็ได้ เขียนแค่รอบนอกตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเทปูนลายตัวนี้ก็ไม่เกี่ยว ลายตัวนี้มัน ที่เราทำละเอียดเพราะว่าเราจะลอกลายตัวนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ มาเอาตัวใหญ่เลยทีนี้ เราค่อยๆขีดก็ได้ครับไม่ต้องเร่ง นะ จะประมาณนี้ ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องมาทำรายละเอียดอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเป็นแค่แผ่น เอาไว้รองปูน แค่นั้นเองนะฮะ ตัวแผ่นใส คือตัวที่จะเอามากดลายตอนที่ ปูนมันนิ่มประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับพอพอวาดเสร็จแล้วก็จะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะฮะเราก็ตัดนะฮะ ตัดยังไงฮะตัดตามตรงนี้เลยฮะรอบนอกทั้งหมดเลยนะครับ ตัดไปให้จนจนเสร็จนะฮะ จนเสร็จแล้วกลางตรงตรงกลางก็จะออกเพราะว่า ตรงนี้จะใส่ลูกแก้วฮะตัวนี้ขนาดแปดเซนพอตัดรอบเสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาก็จะมาประมาณ ประมาณนี้ฮะประมาณตัวเนี้ย เนี่ยฮะ แล้วก็เอาไปรองปูนเหมือนกับตัวนี้ที่ทำคลิปไปก่อนหน้าฮะ แค่นั้นแหละฮะ แต่ที่เราทำรายละเอียดคือเราจะได้ลอกขึ้นมาใส่แผ่นใส เวลาเราทำลายเราจะไปกดลายให้มันเห็นรอยอ่ะ มันจะได้ง่ายครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูตอน รอดูตอนตัดเสร็จเลยแล้วกันเพราะว่าตอนทำอ่ะมันถ่ายไม่ได้เพราะว่าเรา ทำคนเดียวมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งตัดก็คงไม่ไหวนะครับ อันนี้คือตัดเสร็จเรียบร้อยนะฮะรอปั้นลาย รอทำ เทปูนทำพิมพ์ปั้นลายต่อไป นะครับ